เราเริ่มต้นกันที่วัดป่าพุทธชินวงศาราม ในตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา ที่นี่กำลังจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ แลนด์มาร์คอัศจรรย์ ทั้งสิ่งปลูกสร้างและประติมากรรม เตรียมพร้อมเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมในอนาคต คุณผู้ชมเห็นเขาลูกนี้ไหมครับ พื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธาในพระพุทธศาสนา ผ่านความเชื่อเรื่องขององค์พญานาค สมญานามของที่นี่ได้ชื่อว่ามีพญานาคล้อมเขาที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะมีความยาวถึง 909 เมตร ด้านในองค์พญานาคซ่อนอะไรไว้หลายอย่าง วันนี้เราจึงขอพาทุกท่านมา ลุยพิสูจน์ตำนานม่อนพญานาคราช จังหวัดพะเยา ด้านบนของม่อนพญานาคกำลังก่อสร้างอยู่หลายจุด ผ่านความมุ่งมั่นตั้งใจของพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์หรือพระครูไทย ผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธชินวงศารามแห่งนี้นะครับ และวันนี้เราจึงขออนุญาตขึ้นไปเกาะติด ดูการก่อสร้างองค์พญานาคด้านบนแบบใกล้ชิด ซึ่งมีอันซีนหลายอย่างที่เราได้เจาะลึกเป็นรายการแรกครับ ทีมช่างวันนี้มีพี่ชำเป็นหัวหน้าคนงาน พร้อมด้วยพี่บอล พี่พล และพี่ชัย ทุกคนเป็นสุดยอดทีมช่างปีนป่ายหมดเลยนะครับ เพราะแค่ไม่กี่วินาทีก็ขึ้นไปได้ไกลมากๆ
โอ้โหสองคนนี้ขึ้นไปเร็วมากแป๊บเดียวแปลว่ามืออาชีพมาก โอ้โห ขึ้นทุกวันครับผมวันนี้เป็นโอกาสดีเลยนะครับที่กล้าท้าลุยของเรานะครับมีโอกาสได้ขึ้นไปสำรวจนะครับในการที่จะตอนนี้เห็นบอกก็เร่งมืออยู่ทุกส่วนเลยนะครับในการสร้างองค์สัตตนาคราชพญามุจลินนะครับผมขออนุญาตนะครับพี่ฉ่ำขึ้นก่อนนะโอเคพี่ฉ่ำเชิญก่อนฮะ
จุดที่พวกเรากำลังปีนขึ้นไปนี้คือส่วนเศียรขององค์สัตตนาคราชพญามุจลินมีความสูงรวมๆแล้วเกือบ50 เมตร ผ่านความยาวของพญานาคที่ถือว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะถ้าดูจากมุมสูงเราจะเห็นองค์สัตตนาคราชพญามุจลินขดกายโอบล้อมภูเขาที่เรียกกันว่าม่อนพญานาคราชทั้งลูกบนความยาวถึง909 เมตร นั่งร้านที่เราปีนอยู่นี้เป็นนั่งร้านเหล็กผ่านการยึดโยงจากด้านในขององค์พญานาคดังนั้นจึงมั่นใจได้เรื่องความมั่นคงแข็งแรงแต่ถึงยังไงก็เถอะครับวันนี้ปีนป่ายกันไปใจวิววิวไปครับ
โหเขาปีนเร็วมากเลยคือเขาปีนขึ้นไปกันแป๊บเดียว โอ้ยอยู่ข้างบนแล้วอะ อย่างเร็วเลย เหมือนจะไม่สูงนะครับแต่ว่าพอเราปีนขึ้นมาแล้วเนี่ยพอเริ่มไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย <laughs> มันก็เอาเรื่องเหมือนกัน โหอย่างไวค่อยๆไป แม่ค่อยๆนะ ไม่ต้องรีบ เหงื่อแตกแล้ว
ทีมช่างใช้เวลาปีนไม่เกิน10 นาทีแต่ทีมกล้าท้าลุยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับวันนี้ที่เราตั้งใจก็คือจะขึ้นไปให้ถึงตรงเศียรขององค์พญานาคจุดสูงสุดเป็นรายการแรกซึ่งสุดท้ายเราก็ทำสำเร็จครับ
สูงสุดแล้วล่ะครับ ตรงนี้คือโอ้ยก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 นะครับผมพี่พลขึ้นทุกวันใช่ไหมพี่
ครับ
ขึ้นทุกวันชินยัง
ชินแล้วพี่
ชินแล้ว <laughs> ผมไม่ชิน <laughs> เฮ้ยดูบรรยากาศก่อนนะครับคือด้านบนยอดของ <laughs> โอ้ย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  องค์สัตตนาคราชพญามุจลินด้านบนนี้นะครับบอกเลยบรรยากาศดีมากเห็นภูเขารายล้อมอยู่ที่ม่อนพญานาคราชแห่งนี้กว้างสุดลูกหูลูกตาจริงๆครับ
ด้านบนเศียรจะเหลือเก็บรายละเอียดการปั้นบางส่วนและลงสีเพื่อความสวยงามนะครับทำงานบนที่สูงใจต้องกล้าถ้าอยากมาทำงานตรงนี้พี่พลบอกว่าต้องลองมาปีนดูครับ
โอ้โห อันนี้คือเราอยู่ด้านบนสุดจริงๆเลยนะครับขององค์สัตตนาคราชพญามุจลินที่นี่นะครับที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้คือทีมช่างก็ยังคงอยู่กันเหมือนเดิมพี่พลครับ
ครับ
เห็นบอกขึ้นมาทุกวันเลย
ใช่
ขึ้นมาตรงนี้ทุกวันชินละ
ชินแล้ว
ชินละแรกๆที่ขึ้นมา มันสั่นๆมั้งไหมพี่
ก็มีบ้าง
ช่วงหน้าลมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะช่วงนี้หนาวๆนี่ลมเยอะเหมือนกันโอ้นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับบรรยากาศนะตอนนี้ถ้าดูกว้างสุดลูกหูลูกตาจริงๆเลยครับสวยมากนะครับผม พี่พลตอนนี้เรายังเหลือต้องทำอะไรอีกบ้างครับข้างบน
ก็เดี๋ยวปั้นเก็บลายลงไปเรื่อยๆ
ปั้นเก็บลายปั้นเก็บลายลงไปเรื่อยๆด้านบนนะตอนนี้คือเริ่มลงสีละ
ครับ
เป็นสีทองแต่ว่าเดี๋ยวต้องมีการเติมต่อไหมฮะ
ก็เดี๋ยวมีแต้มสีแดง
มีแต้มสีแดงด้วย เห็นบอกส่วนที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นตรงส่วนเศียรด้านบนตรงส่วนยอดนี่เลยเพราะว่ามันเป็นส่วนที่สูงสุดเลยนะครับถ้าดูจากตรงนี้ตอนนี้ถือว่าสวยข้างบนนี้เต็มร้อยเรียงฮะ
ตอนนี้ก็เหลือแต้มสีแดง
แต้มสีแดงนิดเดียวเองก็เสร็จเลยถ้าความสูงจากด้านล่างจนถึงตรงนี้กี่เมตรได้พี่
ก็เกือบ50 เมตรนะครับ
เกือบ50 เมตรความสูงเกือบ50 เมตรนะครับโอ้โห สุดยอดของช่างในการก่อสร้างองค์สัตตนาคราชพญามุจลินจริงๆเลยนะครับสวยสูง ดูบรรยากาศก่อนครับ
ที่เห็นสวยขลังอลังการด้านบนนี้นอกจากจะเกิดจากฝีมือของช่างที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่จนทำให้คนต่างถิ่นเริ่มเห็นความสวยงามบ้างก็เดินทางดั้นด้นมาขอโชคลาภหน้าที่การงานจนประสบความสำเร็จมานักต่อนัก ตำนานม่อนพญานาคราชอยากให้ทุกท่านตั้งใจฟังจากพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์หรือพระครูไทยให้ดีเพราะเรื่องบางเรื่องก็พิสูจน์ได้ยากครับ
แต่เดิมทีนี่ภูเขาลูกนี้ไม่ได้คิดที่จะสร้างพญานาค ในแบบในการขออนุญาตในการสร้างวัด ก็ไม่มีพญานาค แต่เมื่อเราเริ่มสำรวจและอาตมาภาพได้มาปรากฏนอนจำวัดอยู่ด้านบน ก็ได้ฝันไป ว่าพระคุณเจ้าจะสร้างอะไรบนเขาลูกนี้ หากพระคุณเจ้าสร้างข้าพเจ้าก่อนข้าพเจ้าจะช่วยพระคุณเจ้าสร้างให้สำเร็จ ข้าพเจ้าชื่อว่าสตนาคราชพญามุจลิน เป็นปฐมเหตุ ที่มีแนวความคิดว่า จะสร้างองค์พญานาค หลังจากนั้นอาตมาภาพก็ให้ลูกศิษย์วาดภาพ พญานาครอบภูเขา จึงได้ดำเนินการขออนุญาต ในการสร้างองค์พญานาครอบภูเขาแห่งนี้ ตามนิมิตที่ได้เห็น
จากนิมิตของพระครูไทยที่มีต่อองค์สัตตนาคราชพญามุจลินการก่อสร้างแต่ละจุดดำเนินไปได้เยอะแล้วนะครับ แม้แต่ทีมช่างของพี่ฉ่ำเองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำงานไปรู้สึกและรับรู้ได้ถึงพลังศรัทธาในองค์พญานาคไปครับ
ที่เนี่ย ทีมช่างเองเห็นว่าจะมีเรื่องเล่ามีตำนานอะไรค่อนข้างจะเยอะมากครับมีเคยเจออะไรที่แบบแปลกๆหรืออะไรที่แบบรู้สึกแบบรับรู้ได้ไหมพี่
อืม ก็มีกันหลายคนอยู่นะครับ
ส่วนใหญ่เขายังไงบ้างฮะ
เข้าฝันบ้าง ประมาณนั้นนะครับเขา
มีเข้าฝัน
ครับ
มีเข้าฝันนี่คือฝันว่ายังไงบ้างพี่
ฝันว่ายังไงบ้างก็
เป็นองค์พญานาคมาเลยไหมเอาจริงเหรอฮะ
ครับผม ครับประมาณนั้น
เป็นองค์พญานาคมาหาเลย
ครับ
ครับแล้ว มีแบบเอ้ยถูกลงถูกเลขบ้างลอตเตอรี่อะไรเงี้ยมี
อ๋อก็มีบ้างปะปายกันไป
ก็มีอ๋อ
นอกจากความสวยงามและยิ่งใหญ่อลังการของด้านนอกองค์พญานาคที่วัดแห่งนี้แล้วยังมีอันซีนด้านในขององค์พญานาคที่ได้มีการออกแบบไว้อย่างสวยงามราวกับเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเลยก็ว่าได้ กล้าท้าลุยขอพาไปชมกันต่อครับ ใกล้ๆกับเศียรขององค์พญานาคจะจำลองขึ้นมาเป็นถ้ำขนาดใหญ่สายมูต้องไม่พลาดเลยนะครับเพราะว่ากันว่าด้านในนี้มีคนสำเร็จตามคำขอมานักต่อนัก นี่คืออันซีนสุดพิเศษที่อยากให้ลูกหลานพญานาคทุกคนต้องมากราบไหว้ นอกจากนี้ด้านในลำตัวขององค์สัตตนาคราชพญามุจลินสามารถเดินด้านในได้ทั่ว โดยจะมีห้องพักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมจำนวน 111 ห้อง ซึ่งในอนาคตใกล้จะแล้วเสร็จ และพร้อมกลายเป็นแลนด์มาร์คสุดอลังการของจังหวัดพะเยานะครับ ไว้มีโอกาสมากันให้ได้นะครับ